สวัสดีค่ะ อานาปานสติคลิปที่ 5 นะคะ เมื่อเรารู้วัตถุประสงค์แล้ว รู้วิธีการทำแล้วนะคะ ก็หาที่ที่สงบเงียบจากเสียง เพราะว่าเสียงรบเป็นสิ่งที่รบกวนต่อฌานนะคะ ต่อสมาธิ หาที่เงียบๆ มีแอร์เย็นๆ สบายๆ นะคะ คนสมัยนี้เป็นคนมีบุญนะคะ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หลับตานะคะ ลมหายใจเข้าก็รู้ค่ะ ลมหายใจออกก็รู้ กำหนดสติที่นี่นะคะ ก็รู้ลมไปเรื่อยๆค่ะ หายใจตามปกติ เป็นการเอาสติผูกไว้กับลมนะคะ เอาสติผูกไว้กับลม เพื่อเป็นการเจริญสติเพื่อให้จิตสงบจากกิเลสนิวรณ์ ใหม่ๆลมจะหยาบนะคะ แต่พอเราไม่ได้รู้เรื่องอื่น เราเอาตัววิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาทั้งหมดนะคะ มารู้ลมค่ะ พอจิตเป็นสมาธิมากขึ้น ปัสสัทธิจิตสงบ เขาก็จะรู้ลม แล้วก็ปัญญาจะรู้นะคะ ว่าลักษณะของลมนั้น หยาบหรือละเอียด เขาจะรู้ค่ะ ถ้าคนฟังปริยัติมาดี เมื่อจิตไปคิดเรื่องอื่นก็กลับมารู้ที่ลม เพราะเรากำลังเจริญสติโดยมีลมหายใจเป็นอารมณ์ของสติค่ะ ถ้าไปรู้เรื่องอื่นก็กลับมารู้ที่ลมนะคะ ถ้ามันอยากจะคิดให้เราไปคิดกรรมฐาน4อย่างนะคะ ถ้ามันอยากคิดนะคะ ให้มันคิดแบบเป็นกุศลจิตค่ะ ก็คือเจริญเมตตาภาวนาไปเลยก็ได้ ขอให้เรามีความสุข ขอให้พ่อแม่เรามีความสุข ขอให้คนรอบข้างเรามีความสุข ขอให้สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรามีความสุข อย่างนี้ก็ได้ หรือเจริญมรณานุสติ สมมุติว่ามันไม่จับลมไม่ได้นะคะ สลับไปเจริญสมถะอย่างอื่นก็ได้ วันหนึ่งเราต้องตายแน่นอน เราไม่รู้จะตายวันไหน พอเราคิดถึงความตายของเราจิตเราจะเป็นกุศลนะคะ หลังจากนั้นให้กลับมารู้ที่ลมค่ะ ถ้าไม่ได้นะคะ ก็เจริญพุทธานุสติก็ได้ค่ะ สลับนะคะ พระผู้มีพระภาคอิติปิโสภควาอรหังสัมมา จะรู้บทสวดมนต์ก็ได้นะคะ แต่คนฟังธรรมมาดี พอเริ่มรู้ความหมายของบทสวดมนต์ก็จะเจริญพุทธานุสติได้แนบแน่นมากขึ้นนะคะ หรือเจริญอสุภกรรมฐานก็ได้